สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่สำนักงาน PEA อำเภอน้ำพองครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นงาน <coughs> ย้ายอุปกรณ์สื่อสารนะครับ ในส่วนของ สำนักงานใหม่นะครับ เพราะว่าน้ำพองเนี่ย เขาสร้างอาคารใหม่นะครับ อยู่ด้านหลังอาคารเก่านั่นแหละครับผม ซึ่งก็สร้างแล้วเสร็จ เกือบจะ 100% แล้วล่ะครับ เพราะว่า ในเดือนหน้านี้ฮะเดือนกรกฎาคมนี้ก็ต้อง ย้ายเข้ามาปฏิบัติงานกันแล้วนะครับที่นี่ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็ เลย เสื้อผ้าอะไรก็จะต้องให้มันดู ไม่เกะกะมากครับ โอ้แดดเยอะครับวันนี้ คือระบบสื่อสารที่นี่เนี่ยในส่วนของเคเบิลใยแก้วนำแสงเนี่ยได้มีการดึงเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือเคเบิลใยแก้วนำแสงเป็นระบบสื่อสารหลักนะครับ ดึงเข้ามารอไปแล้ว วันนี้เนี่ยเรามาย้ายทุกตู้นะครับ ตู้ IP Access นะครับ ของสื่อสัญญาณความเร็วสูง จากอาคารเก่ามาอาคารใหม่ ห่างกันประมาณ100 200 300 เมตรเนี่ยฮะ อันนี้ก็รอทีมงานของเคเบิลใยแก้วมาสมทบนี่ครับมากันแล้วครับ นี่ก็อยู่ในช่วงเตรียมอุปกรณ์วันนี้มีพี่ปุ๊อิทธิพลนะครับหัวหน้าแผนกสื่อสัญญาณความเร็วสูง มาเสื้อลายสก๊อตเมื่อสักครู่นี้แล้วก็นี่ฮะอาคารเก่านะครับนี่คือห้องสื่อสารอาคารเก่า ซึ่งเราจะมา เรียกได้ว่าไล่เช็คสายต่างๆก่อนว่า
นี่คือ
ถอดออกไปแล้วอะไรแล้วย้ายไปใหม่มันจะมีปัญหาไหมนะครับ
พี่ปุ๊ แผนกอุปกรณ์สื่อสัญญาณความเร็วสูง เราจะเริ่ม mark สาย ที่ว่าจะเข้าตัวอุปกรณ์ แล้วทำการรื้อถอนไป ห้องสื่อสารอาคารใหม่ครับ
สักครู่ครับคุณวรวุฒินะครับ ก็อธิบายการทำงานของ พี่ปุ๊นะครับว่าต้อง mark
นี่พี่ปูว่าไล่ mark สายอยู่นะครับ
จุดตำแหน่งของสาย
ว่าเข้า port ไหนอย่างไร
เดี๋ยวเอาไปตั้งใหม่แล้วมันจะไม่ลืมครับเดี๋ยวมันลื้อออกเนาะ นี่ก็ test เคเบิลใยแก้วนิดนึงนะครับติด label ติด อะไรบ่งชี้สักอย่างนี่แหละนะอุปกรณ์ อันนี้ครับคุณพิชิตชัยเลิศ มือดีเลยครับคนนี้ มือทำงานนี่เรียกว่าระดับต้นๆของกองเราเลยนะครับ นี่ครับคุณภัทรพล วิศวกรก็ผ่อนคลายหยอกล้อกันนิดหน่อย นี่ฮะเราย้ายมาแล้วครับขนมาจากอาคารเก่าแล้วนี่ครับตู้ IP Access นะครับเป็นระบบสื่อสาร ความสื่อสัญญาณความเร็วสูงแล้วก็ตรงนี้ครับเคเบิลใยแก้วนำแสงเนี่ยต้องมาเขาเรียกว่า splice สาย ใหม่กันนะครับ เขาจะเชื่อมต่อเข้ากับ ตู้ที่ย้ายเข้ามาด้วยนี่ครับทีมงานก็ช่วยกัน ร้อยสายเป็นเรียบร้อยครับ คนทีมที่ splice ก็ splice ไปนะครับ เคเบิลใยแก้วทดสอบสายก่อนนะครับ โอเคใช้ได้ไหมใช้ได้ก็ เข้าหัวตรงหัวต่อกันนะครับผม ด้านนี้ก็เช็คระบบไฟที่จะเชื่อมต่อเข้ากับตู้นะครับ ส่วนคุณสมศักดิ์ด้านบนที่เราเห็นนี่ก็คือ <laughs> มัดเอา cable tie มัดสาย เหมือนพรุงพรัง ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของแผนกไปนะครับหลังจากที่ช่วยกันยกช่วยกันย้ายแหละ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการ มาย้ายอุปกรณ์สื่อสารสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อวานก็ย้ายพวกตู้พวกอุปกรณ์ต่างๆ จากสำนักงานเก่า มาไว้ที่สำนักงานใหม่แห่งนี้แล้วนะครับแล้วกูจะเดินถอยหลังเดินหน้าไปเนี่ย แล้ววันนี้เนี่ยก็มาติดตั้งระบบแล้วก็ set up ทดสอบการใช้งานนะครับในบางอย่างอยู่นะครับบางอย่าง ระบบบางระบบเท่านั้นนะครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวต้องทยอยกันมาทำภายหลังต่อไปครับ
วันนี้เนี่ยเป็นอีกวันหนึ่งครับ วันที่2ของงานนี้ย้ายสื่อระบบสื่อสารน้ำพองเหมือนเดิม หลังจากผมแพร่มแล้วนี้ผมก็ได้ช่วยงานเขาด้วยนะครับ ช่วยหยิบจับอะไรบ้างละฮะ หยิบน็อตหยิบคีมหยิบ <laughs> ค้อนเคียวอะไรต่างๆนี่ฮะความเรียบร้อยของการเดินของ wiring สายนะครับเขาเรียกว่า wiring สาย
เอาเลยไหมผม
ตอนนี้ก็มาปลอกสายกันนะครับอยู่ในช่วงของการเชื่อมต่อและทดสอบกันแล้วครับ
โอ้ยพอกัน
จะเสร็จง่ายไม่ลงยังเหลืออีกเลย
<laughs>
ว่าเดี๋ยวครับเอา เทปมันไปครับ
นอกจากนี้เนี่ยห้องนี้เนี่ยเราจะต้องติดตั้ง ตัว อุ้ยอันนี้จะเป็น อันอาคารเก่าครับคือมันต้องมีการ มารื้ออุปกรณ์บางอย่างที่อาคารเก่าอีกรอบนึงนะครับ เพื่อนำไปใช้ที่อาคารใหม่ที่นี่ อันนี้เราเปิดฝ้าขึ้นมานะครับ เพื่อนะครับเห็นไอ้กลมๆตรงกลางนั่นนะฮะคือ อุปกรณ์ที่เรียกว่าsmoke detector ครับอุปกรณ์ป้องกันไฟไหม้แจ้งเตือนควันนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนี้เนี่ยในส่วนของเคเบิลใยแก้วนำแสงและสื่อสัญญาณความเร็วสูงติดตั้งแล้วนะครับ รอที่จะใช้งานได้เลย แต่ว่าสำคัญเลยเนี่ยระบบสื่อโทรศัพท์นะครับของสื่อสารสำนักงานเนี่ยจะต้องเข้ามาดำเนินการต่อ หลังจากนี้นะครับ ก่อนที่สำนักงานแห่งใหม่เนี่ยจะ ย้ายพนักงานเข้ามาใช้บริการมาทำงานกันนะครับในเดือนหน้านี้ครับ